โอเควันนี้เราจะมาถ่ายกันที่เป่ยเหมิน เป่ยเหมินเนี่ยเป็นประตูเหนือนะที่นักเรียนต่างชาติเนี่ยจะคุ้นเคยกันมากที่สุดเลย แล้วทางออกมาก็คือทางนี้ข้างข้างขวามือ พอเดินออกมา
สีฟ้า
อ่าสีฟ้าคือเดินเดินออกมา เสร็จแล้วทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีป้ายมหาลัย ตรงนี้จะเป็นจุดที่ไหว้ไม้หรือว่าคนที่ส่งอาหารเวลาเราสั่งมาส่งตรงนี้เลย พอเดินออกมาจากเป่ยเหมินปุ๊บ เราก็จะเห็นมีทางเดินเป็นสามแยกอย่างนี้ ในฝั่งซ้ายของถนน ตรงนี้ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ส่วนวันนี้เราจะไปเริ่มเดินจากฝั่งขวากัน
อืมฝั่งขวาก็คือฝั่งนี้นะ
ฝั่งนี้อ่าว่าฝั่งขวามีอะไรกันบ้างไป
อ่าโอเค
เนี่ยแล้วขวาก็เป็น เค เอฟ ซี นะ แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นตึกของคนที่ทำงานที่ต่างๆ ปกติแล้วจะมีทางเข้าทางออกอยู่ตรงปลายด้วย แต่ว่าวันนี้ประตูปิด ตอนนี้ล่ะ ตอนนี้มันจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากฤดูร้อนเนี่ย กลายเป็นใบไม้เปลี่ยนสีก่อน ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยจะประมาณปลายปลายประมาณกลางๆปลายปลายตุลา แล้วใบไม้ก็จะเริ่มร่วง พอร่วงเสร็จแล้วถึงจะกลายเป็นหน้าหนาว ตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่
ที่เนี่ยพอหน้าหนาวปุ๊บต้นไม้ทุกต้นจะเหลือแค่กิ่งก้านนะ ยกเว้นต้นสน
อ่าวันต้นสน ต้นสนเนี่ยก็คือเขียวทั้งปีทั้งชาติ
ไม่ตาย ร้อนก็เขียวหนาวก็เขียว
ร้อนก็เขียวหนาวก็เขียว ตอนนี้เราก็เดินมาถึง จะใกล้ถึงลอสันแล้ว
ดี แอล เอส พี เนี่ยมันคือต้าเหลียนซอฟต์แวร์พาร์คนะ จริงๆแล้วตึกตรงเนี้ยมันยาวไปถึงข้างหน้าที่เป็นชู่หมาขวางฉางเลย จะเป็นโซนของบริษัททั้งหมด
อืม แล้วส่วนตรงช่วงหมากหวังชางเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันทีหลัง วันนี้เราพูดกันถึงเรื่อง อ่ะ ข้างหน้าไปเหมือนก่อนเนาะ ก็เดินไปถึงก็เป็นลอสันเลย
อ่า
ลอสันเนี่ยจะเด่นในเรื่องของขนมตามฤดูกาล อย่างเช่นช่วงนี้มีพีชเขาก็อาจจะมีขนมที่เกี่ยวกับพีชทั้งหลาย พอช่วงสตรอเบอรี่ปุ๊บอะ ก็จะมีขนมต่างๆที่เกี่ยวกับสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ชีสเค้ก สตรอเบอรี่ชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาทำได้ดีด้วยนะ
ทำอร่อย
อ่า ทำได้ดีด้วย
ที่ในลอสันลืมไปพูดอีกอย่างหนึ่ง มันต้องโอเด้งอร่อย
อ่า โอเด้งอร่อย แต่ว่าโอเด้งเนี่ยมันจะมีขายในช่วงหน้าหนาว ไม่ใช่นี่
มันขายทั้งปีนะ
ขายทั้งปี
ขายทั้งปี
แต่ว่าโอเด้งที่หน้ามอเนี่ยจะขายช่วงหน้าหนาว แต่ลอสันมีขายทั้งปี
โอเด้งลอสันอร่อยด้วยนะ
ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน ก็ขายโอเด้ง
<laughs>
เดินมาจากลอสันนิดนึง ก็จะเป็นลักกินแล้ว
ซ้ายมือมีลักกิน
ซ้ายมือเป็นลักกิน
ขวามือเป็นซับเวย์
ขวามือเป็นซับเวย์ อ่า ลักกินที่เนี่ยนะ บางปีเขาก็บอกว่ายอดขายเยอะกว่าสตาร์บัคเนาะ นี่ลักกิน แล้วก็ซับเวย์ หมดแล้วทางขวา
ตรงนี้จะเป็นตึกทำงานหมดเลย
ว่าเดี๋ยวเราก็เดินไป ทางซ้ายของไปเหมือนกัน
รอบนี้ก็มาเดือนเก้า แต่ว่า อากาศเย็นกว่าที่คิด
ใช่
เสื้อผ้าก็เลยมีแต่
เสื้อยืด
เสื้อยืดขาสั้น เอ้ย เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้น <laughs> วันนี้ก็อุณหภูมิเท่าไหร่ สิบแปด เนาะ
สิบแปดใช่เมื่อเช้า
หนาว หนาวที่สุดก็ ยี่สิบสาม เอ้ย ร้อนที่สุดก็ ยี่สิบสาม
แต่เมื่อวานอ่ะ จริงๆแล้วถ้าดูจากอุณหภูมิเมื่อวานหนาวกว่านะ เพราะเมื่อวานอ่ะ สิบห้าถึงสิบแปด แต่วันเนี้ย
วันนี้เหมือนแดดน้อยลง
ใช่วันนี้แดดน้อยลง วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม แต่ว่าแดดน้อยกว่าเมื่อวาน ถ้ามองจากตรงนี้ก็จะเห็น ตึกเรียนในมหาลัย แล้วก็ หอพักของนักศึกษาจีน
ตึกเรียนมหาลัยเราคือตึกนี้นะ
อืม จริงๆ มหาลัยเรามีตึกเรียนเยอะมาก คือหลายตึกมาก ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนจะมีนักเรียนภาษาไม่เยอะมาก เขาก็จะมีเรียนแค่ตึกเดียวเลย แล้วก็หอพักใกล้ๆกับตึกที่เรียนภาษาเลย แต่เดี๋ยวนี้คือพอนักเรียนเยอะมากขึ้นอ่ะ ก็จะมีนักเรียนหลายชาตินะ แล้วก็เขาก็เลยคะๆว่าแบบ เออ คนนี้ไปอยู่หอตรงนู้น ตรงนู้นก็คือตรงเหมือนเนาะ
ต้องเหมือน
อ่า คนแบบมีหลายส่วนคนที่ไปเรียนที่ไปอยู่พักที่ตรงเหมือน แล้วบางคนก็อยู่ที่ไปเหมือน แล้วตึกเรียนเนี่ยก็มีกระจายไปทั่วมหาลัยเลย
อืม แต่ว่าตึกอันเนี้ยตึกเรียนที่เราเห็นเนี่ย มันดูมีหลายชั้นก็จริงนะ แต่ว่าสำหรับนักเรียนต่างชาติเนี่ย จริงๆจะใช้แค่ชั้นล่าง เพราะว่าชั้นอื่นๆขึ้นไปเนี่ย เป็นตึกของเขาเรียกว่าอะไรอะ นักศึกษาจีนที่เรียนปริญญา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าทั้งตึกนี้เต็มหมดเลยเป็นนักเรียนภาษาเดียวก็ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
โอ้โห เยอะไป เป็นผู้คนที่มาเรียนภาษาจีน นี่ก็เยอะไป
เดินออกมามีแต่คน มีแต่คนต่างชาตินะตรงนั้น
แต่ตรงนี้เดินออกมาก็มีแต่คนต่างชาติจริงๆนะ
ใช่ใช่จริงตอนนี้ก็ยังเรียกว่ายังไม่เยอะเท่ากับปีหนึ่งเก้านะ ปีหนึ่งเก้าน่ะเดินออกมาเจอแต่คนต่างชาติจริงๆเลย ตอนนี้เหมือนค่อยๆกลับมามากกว่า
เออ เหมือนช่วงโควิดอะคนต่างชาติแบบหายไปหมดเลย แต่พวกเราก็ยังอยู่
<laughs> อยู่จนที่เขาเปิด เขาเปิดประเทศจีประเทศจีนเปิดประเทศอะ
อยู่ตั้งแต่เขาปิดยันเขาเปิด ตอนช่วงโควิดอะก็รู้สึกว่าเขาอะก็ถือว่าจัดการได้ดีนะ
อืม โอเคตอนนี้
โอเคตอนนี้
นี่คือฝั่ง เรียกว่าฝั่งซ้ายของเปิดเหมือนแล้วกัน
ใช่ อันนี้คือประตูไปเหมือนเราเดินออกมาแล้วพอเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นทางนี้เลย อันนี้จะมีพวกร้านอาหารเช้า ร้านผลไม้ แล้วก็เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆดีกว่า
สะดุด <laughs> ร้านเนี้ยเป็นร้าน
อาหารเช้าชื่อดังของเมืองเรา
ใช่ มาอยู่แถวหน้ามอเราเอง แต่ว่าจะทำช้านิดนึงแต่อร่อยนะ
ใช่
เป็นอาหารพวก อ่า เผาเหลืองเมี่ยน จั่วปิง แล้วก็ถูกอะไรนะ โต้เจียง พวกเนี้ย
คอเหลืองแม่จะเป็นเหมือนพวกแผ่นแป้งแล้วก็ใส่ผักใส่ซอสใส่ไข่ลงไป ส่วนจวาปิ่งเนี่ยก็คล้ายๆกันแต่จวาปิ่งจะเป็นกลมๆแล้วตรงกลางก็จะมีแผ่นแป้งกรอบๆใส่เข้าไปตรงกลางด้วย
กลับไปดูอีกที่หนึ่งอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นร้านร้านผลไม้
ร้านผลไม้ห้องแอร์เออเขาก็จะค่อนข้างคัดผลไม้นิดนึง
คุณภาพจะค่อนข้างดีหน่อย ไม่ค่อยช้ำ แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่าตามที่แบบว่าขายตามข้างทางเข้าไป
ใช่ ตามข้างทางอืมตามข้างทางร้านผลไม้อะจริงๆก็ไม่แย่เลยนะอืมแล้วก็บางทีก็จะเจอคนที่เขามาจากสวนเองใส่รถกระบะมาเองด้วย
ใช่ใช่อันนั้นก็จะสดจริงๆ สดกว่าร้านอีก
ใช่ สวยกว่าร้านแล้วก็อร่อยเนาะนี่เจิ้งซินจีผายเป็นร้านขายไก่ทอดที่ตอนนี้ได้ไปอยู่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วเซ็นทรัลเวิลด์
อร่อย อร่อย
ร้านขายไก่ทอดสิบห้าบาทที่เป็นชื่อดังนี่คือรสที่เขามี
来个鸡排吧เอา要鲜辣的
อ่ะไหนๆก็มาถึงแล้วกินซะหน่อย
ใช่
<laughs>
ที่สั่งไปเซียงล่าตะกี้เป็นรส spicy เนาะเหมือนแบบรสเผ็ดคล้ายๆ เค เอฟ ซี บ้านเรา จริงๆที่ชอบคือเมื่อก่อนเป็นอะไรนะหูเจียว คือพริกไทยดำแต่ว่ารสนี้ไม่มีแล้ว
พี่ไทยดำอืม เออเดี๋ยวนี้ไม่มีหูเจียวละ <laughs>
นอกจากพวกไก่ทอดแล้วก็ยังมีของพวกนี้ด้วยนะที่สามารถเอามาทอดได้
อ่าใช่เออพอคุณป้าพูดว่าวอเสาหนีปุ๊บนึกถึงเรื่องหนึ่งได้ก็คือปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเราสแกนเขากับเขาสแกนเรา
ใช่
อ่ะเสาเนี่ยแปลว่าสแกน
อืม
อ่ะถ้าวอเสาหนีคือเอาเปิดหน้าให้เขาสแกนเรา
อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า
เฮ้ยเปิดอันนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันสแกนได้
สแกนได้ด้วยเหรอ
เออ
อ่าห้ามดูเหรอ
ห้ามดู
<laughs> ถ้าเราสแกนเขาเนี่ย ให้เรากดที่สแกนอันนี้
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นกล้องเราเราก็ส่องไปที่ คิว อาร์ code ของเขา
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาจะต้องสแกนเราอ่ะ
สแกนเรา
กดตัวอันที่สองเนี่ย มันจะโชว์ คิว อาร์ code ของเรา
อืม
ก็คือเอาเอาโทรศัพท์เนี่ยไปทิ่มไปตรงที่เครื่องสแกนของเขา
นี่
ซึ่งเครื่องสแกนของเขาก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
เครื่องเครื่องสแกนของเขามันจะหน้าตาเป็นแบบนี้
เราเราก็แบบว่าเนี่ยอ่ะโทรศัพท์ปิดแล้วก็เอาทิ่มอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บมีเสียงปึ๊บเสร็จ
ปกติแล้วจะมีเสียงขึ้นมาว่าแบบเราจ่ายเงินไปแล้วเท่าไหร่
ปกติแล้วถ้าเป็นร้านค้าก็จะเป็นการการที่เราต้องเอาโทรศัพท์หน้าโทรศัพท์เนี่ย
ไปสแกน
ไปสแกนกับร้านส่วนใหญ่เลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็น
เขาสแกนเราอ่า
เขาสแกนเรา แต่ถ้าเกิดเป็นพวกร้านรถผลไม้เล็ก ๆ หรือว่าอะไรที่ไม่ได้แบบว่าเป็นร้านจริงๆอ่ะเขาก็จะมีป้าย คิว อาร์ code ที่เป็น WeChat หรือว่าเป็น Alipay
อ่าเราสแกนเขา
แล้วเราก็สแกนเขาแล้วก็จ่ายเงินตามที่เขาบอก
อืมอันนี้คือเราก็กำลังรอไก่ทอดกันอยู่มาพูดถึงเรื่องของ คิว อาร์ code ที่เราสแกนเขา บางคนอ่ะมาเที่ยวแล้วก็ต่อ Alipay มากับบัตรเดบิตของเมืองไทย คือบัตรพวกนี้พอเราต่อเข้ามาใน Alipay ปุ๊บ แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์เราอ่ะยังเป็นเบอร์ไทย
อืม
พอบางบางป้ายที่เราสแกนเขาอ่ะมันจะขึ้นว่าเราอ่ะติด วี พี เอ็น
อืม
หรือไม่ก็เราอ่ะเป็นกัวไวก็คือแบบอยู่ต่างประเทศไม่สามารถสแกนได้
ใช่
อืม ประมาณนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะผ่านนะ บางที แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบัตร ต่างๆที่มาจากเมืองไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเกินสองร้อยหยวนจะหัก สามเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่
อืม
คือการใช้งานจริงๆอ่ะ ยากกว่าใช้ WeChat หรือว่า Alipay ประมาณขั้นตอนหนึ่ง เพราะว่ามันจะต้องเวลาเราสแกนปุ๊บเสร็จปุ๊บใช่ไหมเวลาพวก เชื่อมกับบัตรพวกเดบิตเนี่ยเราจะต้องมี คิว อาร์ code เด้งมา ไม่ใช่ คิว อาร์ code เขาเรียกว่าอะไรนะ โอที
แอล ที พี
พี โอ ที พี เด้งมาเพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนที่ทำรายการธุรกรรมนี้จริงๆแล้วก็ใส่เข้าไป มันก็จะช้าขึ้นนิดนึง
อ่า ได้แล้วไก่ทอดของเรา
这个嘛啊，谢谢
<laughs>
มาอ่ะ หยิบไปรีวิวเลย
เดี๋ยวสิ เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
สิบหยวน
สิบหยวนไหนดูซิได้อะไรมาบ้าง
ดูหน้าตาข้างในก่อน
ไก่ทอด
อันนี้เป็นอกไก่นะ แต่ว่าเขาทำได้พอดี เราเนื้อมันแบบไม่แข็ง ไม่กระด้างเลย
อืม ลองชิมดูสิ เธอชิม
ชิมเลยเหรอร้อนนะ
อืม อืม เป่าดู อ้าว ไม่ร้อนหรอ
อืมร้อน ร้อน ร้อน
<laughs>
อืม อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม โอเค อ่ะ พอถัดจากร้านเจิ้งซินจีผายนะ ก็จะเป็นร้านฟั่นถวน ร้านฟั่นถวนจะคล้ายๆกับ ถ้าเกาหลีก็เรียกว่าคิมบับ ถัดมาก็จะเป็นอู่ฮั่น เป็ดอู่ฮั่น อันร้านนี้จะขายเป็นแบบจินนะ หมายถึงว่าชั่งกิโลแล้วก็ขายเป็นเป็ดที่ทำแล้ว ถัดมาก็จะเป็น เหมือนร้านอาหารเช้าเมื่อกี้เลยตอนแรก
ใช่
แต่ร้านนี้เพิ่งมา ถัดมา จะเป็นร้านขนมชนิดหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยชื่ออะไร จะเป็นขนมที่เป็นแป้งกลมๆอันใหญ่ๆเหมือนคล้ายๆโรตี
อืม
แต่แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาไปแปะข้างๆถัง ส่วนในถังเนี่ยจะร้อน พอสุกแล้วเขาก็จะเอามาทาไส้ต่างๆ อืม มีทั้งแบบคาวแล้วก็แบบหวานด้วยนะ
อืม
นี่คอตต้าคอฟฟี่ คือร้านชานมหน้ามอมีค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นร้านหนึ่ง อันนี้เป็นร้านเบอร์เกอร์จีนดีกว่า เรียกว่าเบอร์เกอร์จีนเนาะ เพราะว่าข้างในข้างนอกอาจจะเป็นแป้ง คล้ายๆจะทำเหมือนเบอร์เกอร์ แต่ว่าแป้งไม่ใช่เบอร์เกอร์
ใช่ มันเป็นแป้งเหมือนแป้งทอดกรอบ
ภาษาไทยคืออะไรไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> ป่ะ
<laughs> ป่ะ อ่ะ เสร็จแล้วทางซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีร้านผลไม้ตั้งอยู่เต็มเลย กล้วยเนี่ยไม่ได้ขายเป็นหวีนะ กล้วยสามารถบอกเขาได้ว่าเอากี่ลูกแล้วเขาก็จะชั่ง พอเขาชั่งเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่ ช่วงนี้จะมีพีชเนคทารีนต่างๆเต็มไปหมดเลย เนี่ย ลูกไหน แล้วราคาไม่แพงนะ เนี่ย หกหยวนหนึ่งจิน ก็คือหกหยวนครึ่งกิโลแหละ
อืม
อ่า ถัดจากร้าน ฮันเอซาเปาเอเบอร์เกอร์จีน ก็จะเป็นร้านต้าชู นี่เป็นร้านชานมร้านใหม่ยังไม่เปิด
เพิ่งทำเลยวันนี้จะเสร็จแล้ว
เพิ่งทำเลยใช่
เมื่อสิบวันที่แล้วยังขึ้นโครงกันอยู่
ใช่ ที่นี่จัดร้านกันเร็วมากอ่ะ เหมือนแบบมาปุ๊บลงปุ๊บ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 เสร็จ นี่เป็นร้านเค้ก แล้วก็อีเตียนเตียนคงไม่น่าจะไม่มีใครรู้จัก อีเตียนเตียนคือร้านดังร้านหนึ่งที่มีโอวัลติน <laughs> แบบตอนอยู่ที่นี่นานๆแล้วแบบอยากกินโอวัลตินไม่รู้ทำไงก็กินอีเตียนเตียนเนี่ยแหละ
<laughs> นี่ก็ร้านชานมเหมือนกัน
นี่ก็ร้านชานมเหมือนกัน ชาไปเต้าอันนี้ ร้านนี้จะดังเรื่องชาที่มีชีสอยู่ข้างหน้า
ใช่
รีเล็กซ์
นี่บุหรี่ไฟฟ้า
นี่บุหรี่ไฟฟ้าอ๋อไม่ต้องซื้อหรอก <laughs> อันนี้เป็นร้านเหมือนกับขนมถังเมื่อกี้ นี่ เออ อันนี้อยากแนะนำ
อะไร
โรงแรม
โรงแรม
ใช่ ทางเข้าโรงแรมอ่ะ มันเป็นเหมือนกับห้องหนึ่ง ไม่ใช่เหมือนกับแบบโรงแรมใหญ่ๆนะ เป็นทางเข้าเล็กๆ แต่ว่าข้างบนอ่ะ ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่โรงแรมเขา มีหลายห้องมากๆ น่ะ แต่ว่าทางเข้าอ่ะ มีแค่จุดเดียว นี่ร้านขนม อันนี้ร้านซาลาเปา แล้วก็ ร้านเนี้ย คือ
เกี๊ยวน้ำ
ปกติอะกลางวันจะต่อแถวนานมากนะ
ใช่ เด็กเด็กนักเรียนชอบกินที่นี่
แทบ ใช่ ร้านนี้อยู่มานานมากๆแล้วอะ
ตั้งแต่มาเมื่อห้าปีที่แล้วก็อยู่แล้วร้านนี้
ใช่ ปีหนึ่งเก้าก็อยู่แล้ว อันนี้เป็นพื้นที่ของมหาลัยหลีกงเหมือนกัน เจ็ดร้อยซีซีคือร้านอะไรคะ ชานมอีกแล้ว ร้านนี้จะเด่นเรื่องชาผลไม้ และชาผลไม้เขาเป็นถัง เป็นถังหมายถึงว่าหนึ่งแก้วเท่ากับหนึ่งลิตร <laughs> หนึ่งแก้วคือหนึ่งลิตรกินไปเลยทั้งวัน
เนี่ยชาผลไม้
แล้วก็มีผลไม้หลายๆอย่างอยู่ในนั้น
จัดผลไม้มาเต็ม
อืม
ผสมกัน
ยี่สิบสองหยวน
เขาจะให้ช้อนมาด้วยนะ <laughs> ว่าตักผลไม้กิน
ใช่ มีช้อนมีส้อมมาให้ อันนี้คือร้านแพนด้าที่เราชอบ
โอ้ร้านนี้มาอยู่แถวนี้เหรอ
เพราะว่า แต่ก่อนอ่ะมันไม่ได้อยู่แถวนี้นะ อันนี้คือร้านเปิดใหม่ ในร้านแพนด้าก็จะมีพวกถั่วผลไม้อบแห้งต่างๆ อันนี้จะเป็นร้าน
มาละทาง
ละทางแล้วข้างบนมีร้านเกมด้วยเนาะ
ใช่
นี่ร้านผลไม้ นี่ร้าน
มีร้านซ่อมรองเท้า
ร้านซ่อมรองเท้า เออ จะอยู่ตรงมุมเลย ร้านซ่อมรองเท้า อันนี้ก็ร้านเป็ดเหมือนกัน อันนี้ร้านชาบูแหละ หนิวโรเมียน หนิวโรเมียนเนี่ยคือปกติแล้วมันจะเป็นร้านดังของหลานโจเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นฮาลาลนะ
เนโรเมียน มันคือเขาเรียกอะไรบะหมี่น้ำที่มี
เนื้อ
เนื้อ แล้วเขาจะสับเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนลูกเต๋า
อ่า ปกติแล้วร้านเหนียวโรเมียนก็คือร้านบะหมี่เนื้อเนี่ยเขาจะทำเส้นเองนะ
แต่ว่าร้านพวกเนี้ย เน้นแป้งเป็นส่วนใหญ่นะ
เออ เน้นแป้งเป็นร้านเน้นแป้งเนื้อน้อย
<laughs> เนื้อจะน้อยหน่อย
นี่สวยก็
นี่เฉยก็ไม่ต้องอธิบายแล้ว
อธิบายแล้ว เออ ที่ไทยมีห้าร้อยสาขาแล้วมั้ง
<laughs>
<laughs>
ในร้านทำผม
ร้านทำผม
อันนี้ก็โรงแรมอีกเหมือนกัน
โรงแรมอ่ะก็ต้องดูด้วยนะ เพราะว่าบางที่อ่ะไม่ได้ให้คนต่างชาติเช่านะ คือจะเฉพาะคนจีนคนต่างชาติไม่ได้ อันนี้เป็นทางเข้าของ
โรงอาหาร
โรงอาหารใช่
ในจุดฝั่งซ้ายของเป่ยเหมินเนี่ยจะมีร้านอาหาร
โรงอาหาร
ผู้ผิดจะมีโรงอาหารทั้งหมด ประมาณสามที่
อืม
คราวนี้อันนี้เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
ลองขึ้นไปดูกันไหม
ขึ้นไปดูเลยไหมอ่ะก็ได้
ขึ้นไปดูเลย โรงอาหารเนี่ย กลางวันเนี่ย การันตีคนเยอะตลอดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า นักเรียนและรวมถึงไอ้ตึกตะกี้ข้างๆขวาที่เป็นคนทำงานก็จะมากินที่นี่ด้วยเหมือนกัน
เพราะอะไรจุดเด่นของโรงอาหารคือเยอะราคาถูกแล้วข้าวเนี่ยข้าวแบบข้าวขาวนะก็คือเติมได้เรื่อยๆเลยแบบฟรีตลอดกาล ถึงแล้วแล้วก็สภาพไม่ย่ำแย่ นี่เป็นตู้น้ำก่อนเลยขึ้นมาถึง นี่ก็มีร้าน เยอะมากๆ
นี่เรามากันที่เวลาประมาณ
เก้าโมงกว่าสิบโมง
สิบโมงนิดๆกำลังเตรียมตัวเปิดร้านกันอยู่
ใช่ อันนี้ร้านอะไร เกาหลี ไม่ใช่อันนี้ร้านเกาหลีเหนือ
ถามว่ารู้ได้ไงว่าร้านเกาหลีเหนือ
มันคนละชื่อกับเกาหลีประเทศเกาหลีเหนือกับประเทศเกาหลีเนี่ยคนละชื่อกันนะในภาษาจีน
ประเทศเกาหลีเหนือชื่อว่าชาวเซียน
อืม
เกาหลีใต้เรียกว่าอะไร
ฮันกัว
อืม
อืม อันนี้อันตี้อันนี้จุดเด่นคือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีวันปิด
<laughs> จริง
<laughs> แล้วก็ลักกินอีกแล้ว
ตรงฝั่งเนี้ยอ่ะมีร้านคิวที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร
ร้านคิวก็เป็นเหมือน
ออสเตรเลียน
เปรีเตียนเล็กๆอ่ะภาษาไทยคือ เออร้านสะดวกซื้อเล็กๆเออ
ร้านสะดวกซื้อ
แล้วอันนี้ก็เป็นโรงแรมอีกแล้วโรงแรมนี้ก็โอเคนะ โรงแรมนี้คนต่างชาติเช่าได้ ร้านแว่น
ร้านเค้ก
ร้านเค้กแล้วก็ร้านดอกไม้
แล้วก็มาเป็นร้านดอกไม้
อ่าร้านดอกไม้เนี่ยที่เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะคือแบบเราจะเห็นร้านดอกไม้ได้ตามข้างทางต่างๆ เป็นดอกไม้สดที่แบบซื้อไปให้กันน่ะไม่ได้ซื้อไปปลูกอะซื้อไปใส่ใจกันน่ะ อันนี้คือร้านที่เด็กไทยชอบมาก
ไก่หม้อ
ไก่หม้อ ร้านนี้มีเมนูภาษาไทยนะคะเราเป็นคนแปลให้เอง <laughs>
แล้วจุดสำคัญที่ต้องเดินมาจากฝั่งซ้ายของเปยเหมินเนี่ยก็คือร้านยา สมมติว่าถ้าเกิด่
อ่าใช
มีไข้ หรือว่ามีตาแห้งหรืออะไรเงี้ยที่อาการที่แบบว่า
ไม่สบาย นิดๆหน่อย
เวลามาปรับตัวหน้าหนาวเราต้องปรับตัวกันนะเนาะ
ๆแล้วก็ผิวก็ต้องทาครีมเยอะหน่อยเพราะอากาศแห้ง ซิวเจียวจ้า
ซิวเจียวนี่คืออะไรนะซ่อมเท้า
ร้านโปรดร้านซ่อมเท้า
ซ่อมเท้าคนไทยไม่แน่ใจว่าคืออะไรแน่นอน
ร้านซ่อมเท้าก็คือร้านที่ซ่อมเท้าไม่ใช่ซ่อมรองเท้า คือเวลาเราเป็นแบบเท้าแห้งเท้าเป็นตาปลาเท้า แบบ เขาเรียกอะไรเดินเยอะๆแล้วเท้าแบบด้านอะไรเงี้ยเขาก็จะซ่อมแล้วก็จะเอามีดมีดเป็นใหม่ทุกครั้งนะเขาจะเอามีดมาขูดขูดขูดออกแล้วก็จะได้เหมือนเท้าใหม่ออกมาค่ะ <laughs> มาถึงร้านยาแล้ว อันนี้คือร้านขายยานะ สีเขียวๆเนี่ยคือร้านขายยา ร้านขายยาที่เนี่ยจะมีทั้งยาจีน แล้วก็ยาฝรั่ง
เวลาเข้ามาซื้อยานะ เภสัชที่นี่จะถามคำถามก่อนเลยสำคัญสอง คำถามแรก
อืม
คือ เอาจงเย่าหรือซีเย่า
อ่า
จงเย่าเนี่ยคือยาจีน
คือยาจีน
มักจะได้มาเป็นรูปแบบเป็นเม็ดๆสีดำๆที่มันกลิ่นแบบเราคุ้นๆกันนะ
แล้วจะได้เยอะๆด้วยนะ
จะกินเยอะมากปริมาณจะแบบว่า
กินเยอะ สิบสองเม็ด
สิบสอง แบบ สี่ถึงหก เม็ดต่อครั้ง
อืม
วันละ สี่ถึงห้า ครั้ง อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
จะเป็นยาแบบว่าไม่กล้ากินนะ <laughs> กลัวเยอะเกิน มันเป็นจำนวนที่เราไม่ชินมาก เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งคือซีเย่า
ซีเย่าอ่ะ
ซีเย่าเนี่ยคือยาแผนปัจจุบันทั่วไป อย่างเช่นยาแก้แพ้ก็เป็นเซอร์เทคอะไรเงี้ย มีเหมือนกันหมด
อืม มีทั้งที่เป็นของผลิตที่นี่เองแบบ local made เนาะ แล้วก็มี original ที่เป็นนำเข้ามาจากต่างประเทศ
แล้วก็เป็นแบบ
แล้วก็ร้านยาก็จะมีอีกร้านหนึ่ง
ใช่
นี่ ซิโนฟาร์ม อ๋อ เต๋อโย่ เต๋อโย่เนี่ยจะเป็นเหมือนเอเจนซี่หาบ้าน ถ้าเกิดว่าเราอ่ะต้องการอยู่หอนอก ไม่ต้องการอยู่หอในเนี่ย ก็ติดต่อเต๋อโย่ได้ แล้วเขาก็จะไปติดต่อเจ้าของบ้านอีกทีหนึ่ง มีบ้านให้เลือก หลายแบบ ห้องหลายแบบให้เลือก อาจจะอยู่โซนไหนก็ได้ที่เราอยากอยู่ อันนี้เป็น China Post เป็นธนาคารนะ แต่ว่าชื่อว่าไปรษณีย์
ไอ้ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันมีเป็นไปรษณีย์ด้วยนะ แต่ว่ามันก็มีเป็นธนาคารด้วย เพราะนั้นป้ายก็สีคล้ายๆกัน ก็อย่ามึน <laughs>
อันนี้เป็นโรงพยาบาลสัตว์ โรงพยาบาลสัตว์ก็จะมีพวกหมาแมวเป็นส่วนใหญ่แหละ สามารถฝากสัตว์เลี้ยงได้ อ๋อ แต่ว่าในมอไม่ให้เลี้ยงสัตว์นะ พอเดินมาเรื่อยๆนะ เราก็จะเจอร้านกาแฟ ร้านใหญ่ที่ หลายๆคนอ่ะจะชอบนัดกันมาที่นี่ เพราะเป็นร้านใหญ่ แล้วก็มีที่นั่งเยอะ
ร้านเนี้ยนักเรียนชอบมา เหตุผลเพราะว่ามันเงียบแล้วมานั่งอ่านหนังสือตอนสอบ
ใช่ นี่ร้านนี้ พอเดินตรงไปปุ๊บ แล้วเลี้ยวซ้าย ก็จะเข้ามอเหมือนกัน มีประตูอีกอันหนึ่ง ซีเปเหมือน บางคนก็เรียกซินเปเหมือน